สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่า เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Let's go go เล่มที่ สิบเอ็ด ภาคการลืมตาตื่นของผู้กล้า ปฐมบท ความหดหู่ของทองคำ ปราสาทสีขาว ในสวนมีดอกไม้หลากสีเบ่งบาน รอยยิ้มของเด็กหญิงและเด็กชายคนหนึ่งที่เฝ้ามองเธอ นั่นเป็นความทรงจำที่ไม่เสื่อมคลาย สมัยที่ยังมีความสุข เขาได้แต่ภาวนาขอให้ความสุขนั้นกลับคืนมา แต่เรื่องนั้นกลับยากยิ่ง สร้างปราสาท สร้างนครทองคำขึ้นมาได้ มีกระทั่งสวนสวยงาม ราวกับจำลองสวนแห่งสวรรค์มาไว้ ทั้งหรูหราและโอ่อ่า ยิ่งกว่าที่อยู่ในความทรงจำมากนัก แต่ทว่าชิ้นส่วนสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ต่อให้มีพลังอย่างเขาที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดจุดหนึ่งของโลก ก็ไม่สามารถนำเด็กหญิงที่รักยิ่งกลับมาได้ ตราบใดที่ยังหาเธอไม่พบ เขาก็ไม่มีทางยิ้มได้อีก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของที่เขาเตรียมไว้ให้กับเธอผู้เป็นที่รักนั่นเอง นามของเขาคือเลออนครอมเวล หนึ่งในจอมมารผู้มีฉายาว่า Platinum Devil ราชาดาบทองคำขาว และนามของเด็กหญิงที่เลออนตามหาอยู่นั่นก็คือ ณ ประเทศใต้การปกครองของเลออน นครทองคำเอลโดราโด ที่ท้องพระโรงของพระราชวังวงกตซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง บุคคลน่าสงสัยสามคนกำลังคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเลออนที่แผ่รัศมีอำนาจออกมาอยู่บนบัลลังก์ แต่งกายประหลาดด้วยเสื้อผ้าสีดำสนิทและสวมหมวกล่ม พวกเขาที่แต่งตัวเหมือนกับพ่อค้าอาวุธดำราด้านั้น ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นพวกของลาพลัส พวกแกเองหรือ ครั้งที่สองแล้วสินะ ค่ะ ดีใจเหลือเกินที่ฝ่าบาทจอมมารเลออนจำข้าได้ แต่น่าเสียดายที่หลังการซื้อขายครั้งนี้ คงจะต้องขอยุติการซื้อขายสินค้าลับเฉพาะค่ะ คนที่ตอบคำถามของเลออนก็คือเทีย ที่พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นงานเป็นการ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นเล็กน้อย เทียซึ่งเป็นผู้หญิงจึงถูกมอบหมายให้รับหน้าที่เจรจามาโดยตลอด แต่ว่าเรื่องนั้นก็จะสิ้นสุดลงในครั้งนี้แล้ว นั่นก็เพราะการตัดสินใจหยุดการเคลื่อนไหวในประเทศทางตะวันตกทั้งหมด ตามแผนการของยูคิ ส่วนการติดต่อกับตระกูลลอสโซ เคลเบลอส สามผู้ยิ่งใหญ่ มีชาจะรับหน้าที่แทน โดยพวกยูคิจะยังคงทำการค้าเหมือนที่ผ่านมา ควบคู่ไปกับการย้ายฐานที่มั่นไปยังจักรวรรดิตะวันออก อีกทั้งการเสียมาริอาเบลไปก็ได้ทำให้อำนาจของตระกูลลอสโซซึ่งเป็นแกนนำสำคัญลดน้อยลงไปด้วย เดิมทีการแอบซ่อนอะไรบางอย่างและจัดหาสินค้าลับเฉพาะจะทำที่อาณาจักรซิลลอสโซ แต่ตระกูลลอสโซในตอนนี้ไม่น่ามั่นคงพอที่จะทำการอัญเชิญได้ นอกจากนี้ณปัจจุบันที่เทมเพสสหพันธรัฐอสูรร่วมมือกับ Council of West สภานานาประเทศฝั่งตะวันตกก็เท่ากับว่าประเทศฝั่งตะวันตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจอมมารลิมูรุไปโดยปริยาย การสอดส่องก็เลยเข้มงวดมากกว่าที่ผ่านมาสมาชิกจึงเห็นพ้องกันว่าถึงเวลาอันควรแล้ว โหใจกล้าดีนี่จะรีบมาเจรจาขอขึ้นราคาแต่เนิ่นๆไม่เหมือนดัมลาด้างั้นสิ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นค่ะฝ่าบาทเลออนเองก็น่าจะทราบว่าจอมมารลิมูรุขึ้นเป็นผู้นำนานาประเทศฝั่งตะวันตกไปแล้ว และเขาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบใจการอัญเชิญชาวต่างโลกมาเท่าไหร่นัก ก็เลยสั่งห้ามอย่างเข้มงวด พวกข้าจึงตัดสินใจกันแล้วว่าการดำเนินงานต่อโดยไม่สนใจนั้นเป็นเรื่องยากค่ะ เทียตอบอย่างลื่นไหล เลออนได้ยินแบบนั้นแล้วก็คิดว่า อย่างที่คิด ลูกน้องที่แฝงตัวอยู่ในประเทศทางตะวันตกก็รายงานมาแบบเดียวกัน ตัวเลออนเองก็ประเมินอยู่ว่าจะเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลา เดิมทีวิธีนี้มีความไม่แน่นอนมากเกินไปอัตราความสำเร็จในเชิงดาราศาสตร์ถือว่าต่ำด้วยซ้ำเป็นวิธีที่ไม่คิดอยู่แล้วว่าจะสำเร็จตั้งแต่แรก เพราะอย่างไรเสียก็ตั้งใจแค่จะอัญเชิญบุคคลเพียงคนเดียวมา จึงได้ออกคำสั่งพวกลูกน้องให้ดำเนินการอัญเชิญหลายหน ใช้ summoner นักอัญเชิญกว่าสามสิบคนร่วมมือกัน และใช้เวลาประกอบพิธีเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดวันเพื่อจำกัดเงื่อนไขให้แคบลง เพิ่มเติมเงื่อนไขตามคำสั่งของเลออน แต่อัตราความสำเร็จก็ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การจะทำพิธีอัญเชิญมนุษย์เช่นเดิมจำเป็นต้องเว้นระยะ ทำให้จำนวนครั้งที่ทำพิธีได้มีจำกัด ในช่วงแรกความสำเร็จแทบเป็นไปไม่ได้ใกล้เคียงกับเลขหลักศูนย์เขาเคยทำการอัญเชิญด้วยตนเองหลายหนแต่ล้วนผิดพลาด คนสุดท้ายคือชิซุเอะอิซาวะแต่เวลาที่ผ่านมาถึงหกสิบหกปีแล้วยิ่งจำกัดเงื่อนไขมากเท่าไหร่ ระยะห่างก่อนการอัญเชิญครั้งถัดไปก็จะยิ่งนานขึ้นเท่านั้น จะคาดหวังจากการอัญเชิญครั้งถัดไปก็ไม่ได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความคิดนั้นก็คือ การทำพิธีอัญเชิญด้วยสภาวะไม่สมบูรณ์ที่ลองทำหลายหน คนที่เลออนกำลังตามหาเป็นเด็กหญิงอายุน้อย ด้วยเหตุนี้การอัญเชิญแบบไม่สมบูรณ์ที่มีโอกาสอัญเชิญเด็กเล็กๆมาได้มากกว่าจึงมีโอกาสสำเร็จมากกว่าเล็กน้อย เขาจึงได้คิดแพร่กระจายเรื่องนี้ออกไปทั่วนานาประเทศฝั่งตะวันตกเพื่อเพิ่มการทดลองให้มากขึ้นแม้สักนิดก็ยังดีแล้วก็จะรวบรวมเด็กจำนวนมากมา แต่ตอนนี้กลับจบสิ้นด้วยความล้มเหลวไปหมดแล้ว ไม่มีวิธีอื่น อีกทั้งยังนึกแผนต่อไปไม่ออกอีกด้วย ความรู้สึกร้อนลนสุมแน่นอยู่ในอก แต่เลออนก็ยังคงทำหน้านิ่งแล้วก็เอ่ยปากว่า ลิมุลุลึข้าไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่คิดจะร่วมมือด้วย สุดท้ายเลยกลายเป็นว่าขัดแข้งขัดขากัน เรื่องมันก็ช่วยไม่ได้ แต่ว่าที่บอกว่ายุติการซื้อขายนั่นหมายความว่าอย่างไร ถึงที่ตะวันตกจะไม่ได้ ก็ยังมีตะวันออกอยู่ไม่ใช่หรือ เสียงดังฟังชัดเจนของเลออนกังวานไปทั่วท้องพระโรง ความกดดันหนักหน่วงแฝงมากับน้ำเสียงนั้น พอสัมผัสเข้าโดยตรง เทียก็ตัวแข็งโดยอัตโนมัติ ระดับมันต่างกัน มนุษย์มารครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่อาจแม้จะยืนอยู่ต่อหน้าจอมมาร ขนาดเทียที่มีพลังระดับสูง ก็ยังรับมือเลออนได้ลำบาก แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นไม่ได้มีแค่เทีย เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าจะขอเป็นผู้ตอบเองเด้อท่าน อันที่จริงทางตะวันออกก็เริ่มกลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว ได้ยินว่าดูเหมือนจะเริ่มแอบเตรียมการเฮ็ดสงครามกันอยู่ลับหลัง จึงไม่มีเวลาให้นักเวทมาทำอะไรนอกเรื่อง เลยหาบุคลากรที่จำเป็นต่อการทำพิธีได้ยากครับ เลออนได้ยินดังนั้นก็หลีตามองลาพลัส ใจจริงเขาคิดว่าน่ารำคาญ ทั้งนานาประเทศตะวันตกและจักรวรรดิตะวันออก ฝ่ายไหนจะเป็นอย่างไรก็ไม่รับรู้ด้วยหรอก แต่หากสงครามลากยาวก็จะกระทบกับเป้าหมายของเลออนไปด้วย ลองเป็นแบบนี้คงต้องรื้อแผนกันใหม่ตั้งแต่ต้น เลออนคิดแบบนั้น แต่ไม่ได้แสดงออกทางสีหน้า เขายังคงทำหน้าเย็นชาแล้วมองลาพัสต่อไปเงียบๆ สายตานั้นทำเอาลาพัสรู้สึกกระวนกระวาย อันตรายแท้ สายตาบ่เหมือนตัวปลอมของจอมมารที่ฆ่าข้าไปเลย ของจริงมันคนละชั้น การแก้แค้นมันตรงๆ คือได้แค่คิด อย่างที่บอสว่าบ่ผิด ตามคำสั่งของยูคิ แผนการตอนนี้คือจะเก็บตัวเงียบไปก่อน ดังนั้นต่อให้คนฆ่าคาซารีมาอยู่ตรงหน้า ลาพลัสก็ไม่คิดจะทำอะไรกับจอมมารเลออนตั้งแต่แรกแล้ว แค่คิดจะทำหน้าที่ให้ดี สมกับความไว้วางใจของยูคิเท่านั้น แต่ว่าถึงกระนั้นในเมื่อศัตรูแค้นมาอยู่ตรงหน้าก็ต้องประเมินกันบ้าง ต้องมองพลังของศัตรูให้ออก แล้วหาจุดอ่อนให้ได้แม้สักเล็กน้อย จากสายตาของลาพลัสแล้ว จอมมารเลออนคือสัตว์ประหลาด ถ้าหากต่อสู้กันจริงๆขึ้นมา ไม่รู้เลยว่าจะจบลงแบบไหน อาจจะชนะ หรืออาจจะแพ้ก็ได้ เทีย ฟุตแมน และลาพลัส ต่อให้สามคนลุมก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาชนะจอมมารเลออนได้ ด้วยเหตุนี้ ลาพลัสจึงได้ตัดสินใจมุ่งมั่นกับการเจรจาในตอนนี้ ขณะเดียวกันก็พอจะเดาได้ถึงเหตุผลที่ยูคิส่งพวกตนมาทำงานนี้ บอสคงอยากให้พวกเราได้เจอหมอนี่ เพราะการรู้จักศัตรูเป็นเรื่องสำคัญ ยายหนูที่ชื่อมาริอาเบลอีหยังนั่น ขนาดบอสสู้ด้วยซึ่งซึ่งหน้ายังลำบาก แต่จอมมารลิมูรุเก่งกว่าที่คิดไปคักหลาย มาริอาเบลก็เลยพลาด แต่จังสั้นสิให้ประเมินความแข็งแกร่งทั้งหมดมันก็ยาก สาเหตุที่มาริอาเบลพ่ายแพ้ ก็เพราะประเมินความแข็งแกร่งของริมูรุผิดไป เดิมที การที่คนเจ้าแผนการอย่างมาริอาเบลเลือกใช้วิธีโจมตีซึ่งซึ่งหน้ามันก็ผิดแผนแล้ว ไม่เพียงแต่ลาพลัส ทั้งยูคิหรือคากาลิต่างก็วิเคราะห์กันแบบนั้น มาริอาเบลคิดอะไร กลัวอะไรอยู่กันแน่ ถึงได้ประเมินว่ายิ่งประวิงเวลาต่อไปจะยิ่งเสียเปรียบ แล้วตัดสินใจเลือกทางลำบากเดิมพันอย่างเสียเปรียบ คนนอกอย่างพวกยูคิไม่อาจจินตนาการได้เลย อีกทั้งคนที่ทำให้มาริอาเบลคิดแบบนั้น ก็คือตัวยูคิที่มีอะไรปิดบังอยู่นั่นแหละ มาริอาเบลเชื่อมั่นในพลังของตนเองมากไม่ผิดแน่ แต่คนที่ทำให้คิดว่าเอาชนะจอมมารลิมูรุได้นั้นเป็นฝีมือยูคิ ปั้นข้อมูลที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมา ทำให้การคำนวณของมาริอาเบลปั่นป่วน แต่ตัวของยูคิเองก็ไม่ได้คิดว่ามาริอาเบลจะต้องแพ้แน่ๆ วัตถุประสงค์มีแค่ให้ผู้แข็งแกร่งปะทะกันแล้วประเมินพลังเท่านั้น และผลลัพธ์คือชัยชนะของจอมมารลิมูรุ มาริอาเบลที่ถือเป็นตัวอันตรายสำหรับยูคิตาย อีกทั้ง Unique Skill Greed ยังยอมรับยูคิเป็นนายคนใหม่ ลาพลัสซึ่งมาได้ยินเอาทีหลังถึงกับตะลึง skill ของคนอื่นไม่ใช่ของที่คิดอยากจะชิงก็ชิงมาได้ แต่ยูคิบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าน่าจะพอทำได้สำเร็จ บ้าบิ่นอีหลีให้ตายสิ มาริอาเบลโชคร้ายเกินไป เจอบอสทำให้มั่นใจในพลังของตัวเองหลาย พลังของข้อมูลนี่สำคัญจริงๆ กับเลออนก็คือกัน ถึงจะหงุดหงิด แต่จนกว่าจะมั่นใจว่าเราจะชนะได้ ก็อย่าเพิ่งไปเฮ็ดอีหยังจะดีกว่า สุดท้ายก็สรุปได้แบบนั้น แต่การอาบสายตากดดันของเลออนอยู่แบบนี้ก็คุยกันไม่ถึงไหนเสียที ลาพลัสจึงเสริมไปอีกว่า บ่ใช่สิว่าเลิกขายกันไปเลย ไว้เฮ็ดพิธีอัญเชิญได้ อีกยามใด ทางนี้สิติดต่อมาเอง แค่อยากให้รอจนถึงตอนนั้น แล้วพวกข้ามีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก ถ้าเจอเด็กหลงทางที่ไหน ก็เข้าไปคุ้มครองได้ทันทีอยู่แล้ว ถ้างั้นก็คงช่วยไม่ได้ ฝากพวกแกด้วยก็แล้วกัน เพียงแต่มีเรื่องอยากจะถามอย่างหนึ่ง เรื่องอีหยังหรือ ทำไมแกถึงได้ปากพ้อยแบบนั้น เอ๊ะ ลาพัสหลุดเสียงงุนงงออกมากับคำถามของเลออน ถึงจะบอกว่าปากพ้อย แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตนเองพูดอะไรเสียมารยาทออกไปตอนไหน นี่ข้าเฮ็ดอีหยังพลาดไปบ่ได้การ ขืนเถียงกันตรงนี้ มีหวังได้วิวาทกันเละแน่ ลาพลัสไม่หวั่นไหว เพราะถือคติว่า เวลาทำอะไรแล้วไม่สนุกเข้าไว้จะขาดทุน ถ้าตนเองทำพลาดขึ้นมา ก็ไว้ค่อยคิดเอาตอนนั้น เขาข่มจิตสังหารเอาไว้ และเตรียมใจอย่างรวดเร็ว เลออนพูดกับลาพลัสที่ทำแบบนั้นว่า พ่อค้าที่สนแต่ผลประโยชน์กลับมาพูดเรื่องใหญ่โตอย่างสงครามเอาพล่อยๆ แบบนั้นจะดีหรือ ถ้าเป็นผู้รับผิดชอบคนก่อน อย่างดัมราด้าละก็ ไม่มีทางทำอะไรโง่เขลาแบบนี้หรอกนะ ละเรื่องนั้น พอพูดแบบนี้แล้วมันก็จริงตามนั้น แต่ลาพลัสก็มีข้ออ้างอยู่ เพราะยูคิสั่งมาว่าให้พูดเรื่องนี้ให้ได้นั่นเอง และยังมีเรื่องอื่นที่ได้ฟังมาจากยูคิอีก ซึ่งเมื่อนึกขึ้นมาแล้ว ลาพลัสก็เริ่มจะมองความเชื่อมโยงออกได้ในใจ บางทีคำพูดถัดไปของเลออน ปิดบังอะไรอยู่ ดูเหมือนจะพยายามให้ข้าหันไปสนใจเรื่องสงคราม แต่จงรู้ไว้ซะว่านั่นเป็นความคิดที่อ่อนหัด นั่นก็คือถ้อยคำเคลือบแคลงที่เลออนเอ่ยกับลาพลัส ด้วยความที่เป็นไปตามคาดทุกอย่าง ลาพลัสจึงดึงสติกลับมาได้ และในขณะเดียวกันก็นึกเซ็ง บ่ไหว เทียบบ่ติดเลย ขณะที่เถียงกันอยู่นี่ก็ยังเป็นไปตามที่ท่านผู้นั้นคาดการเอาไว้เลย เลออนตีความจากคำพูดของลาพลัส แล้วทึกทักเอาเองว่ามีอะไรปิดบัง เพราะเป็นจอมมารผู้รู้คุณค่าของข้อมูลอย่างถ่องแท้นี่แหละ ถึงได้เข้าใจผิดไปว่า เป็นแผนการเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปจากเป้าหมายอื่น ความจริงมันไม่ใช่ พวกลาพลัสแค่เคลื่อนไหวไปตามที่ยูคิสั่ง ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งเลย ทั้งที่มันก็แค่นั้น แต่ลองเป็นแบบนี้แล้ว พูดความจริงไปก็ไม่มีประโยชน์ ลังแต่จะทำให้ยิ่งเข้าใจผิดว่า แก้ตัวน้ำขุ่นๆมากกว่า และคนที่วางแผนให้มันกลายเป็นแบบนี้ก็คือยูคิ ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ หากเป็นเช่นนั้น มันต้องมีความหมายบางอย่าง แน่นอนว่าลาพลัสพอจะมองเกมออก สมกับเป็นท่าน ท่านจอมมารเลออน อันที่จริงแล้ว สินค้าลับเฉพาะนี้บ่ใช่ชิ้นสุดท้าย ยังเหลืออีกประมาณห้าคนอยู่ในที่แห่งหนึ่ง เป็นเด็กที่ชิซุเอะอิซาวะเข้ามาขัดขวาง แล้วรับไปดูแล หืม เรื่องเด็กๆที่ลิมูรุคอยคุ้มครองอยู่ ยูคิตั้งใจจะปล่อยข่าวให้จอมมารเลออนรู้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าถ้าพูดออกไปแบบนั้นเลย ก็ลังแต่จะทำให้ถูกสงสัยว่ามีแผนอะไร ดังนั้นยูคิจึงกำชับมาว่าให้เล่าเรื่องเด็กเป็นเรื่องสุดท้าย ทั้งที่ยังไม่แน่ชัดเลยว่าทิศทางการเจรจาจะเป็นอย่างไร แต่การที่มองขาดได้อย่างเยือกเย็นนี่แหละ คือความน่ากลัวของยูคิ แม้ลาพลัสจะนึกหวาดกลัว แต่ก็บอกเลออนไปตามที่ยูคิสั่งมา เด็กผู้ชายสามเด็กผู้หญิงสองเป็นชาวต่างโลกตามที่ท่านต้องการ เพียงแต่สถานที่มันมีปัญหาเล็กน้อย พวกข้าก็เลยลงมือบ่ได้ครับ ชิซุเอะอิซาวะ ชิสุหรือ ก็หมายความว่า สถานที่นั้นคือเทมเพสสินะ แม่นแล้วครับ น่าเสียดายก็จริง แต่พวกข้าเป็นแค่พ่อค้าบ่อยากเสี่ยงอันตราย ทีนี้ชื่อของเด็กพวกนั้นก็คือ เคน มิซารุ เรียวเซกิ เกล กีบุส อาริสัน คุโรเบะ โฮเอล ฟุตแมนที่เงียบมาตลอดตอบขึ้นมาแทนลาพัสที่พยายามนึกชื่อ ฟุตแมนอาจเจรจาไม่เก่ง แต่ก็จำชื่อของพวกเด็กๆได้ แม่น แม่น แต่แหมชื่อของสินค้าที่เอามาบ่ได้ จอมารเลออนเองคงบ่สนใจสินะ ว่าแล้วลาพลัสก็ยิ้ม กลับกันเลออนกลับมุ่นคิ้วอย่างไม่พอใจ สำเนียงของพวกแกมันฟังยาก ใช่คุโรเบะจริงๆ ไม่ใช่คุโรเอะแน่นะ ถึงเลออนจะถามมาแบบนั้นด้วยท่าทางหงุดหงิดเล็กน้อย ฟุตแมนก็เอาแต่ปิดปากเงียบ เพราะขืนเอ่ยปากสุ่มสี่สุ่มห้าจะพานทำให้เลออนหัวเสียจนเป็นเรื่องขึ้นมาได้ คนที่แค่มาอยู่ตรงหน้านี้ก็อันตรายที่สุดคือตัวฟุตแมนนี่แหละ อันที่จริงไม่ควรจะพูดอะไรเลยถึงจะถูก แต่แม้ท่าทีของฟุตแมนจะยิ่งยั่วโมโหเลออน แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด เทียเป็นคนขอโทษแทนฟุตแมน ขอประทานอภัยด้วยค่ะ จอมมารเลออน ชื่อของชาวต่างโลกค่อนข้างยากสำหรับภาษาของพวกเรา จึงทำให้ความถูกต้องคลาดเคลื่อน แต่เคยได้ยินมาว่า ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับชื่อ ดังนั้นจึงต้องขอประทานอภัยจริงๆค่ะ เทียว่าแล้วค้อมศีรษะลง ลาพลัสกับฟุตแมนเองก็ก้มศีรษะลงตามเหมือนจะล้อเลียน นั่นสินะ ก็จริงที่ว่าจะชื่ออะไรก็ช่าง ถึงจะเป็นความผิดพลาดของพวกแกที่ปล่อยให้สินค้าถูกชิงไปได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นผิดสัญญา จะขอรับข้อมูลเรื่องสงครามเอาไว้แทนคำขอโทษก็แล้วกัน เลออนก้ำกลืนความรู้สึกมากมายลงไป แล้วประกาศด้วยท่าทีเหมือนปกติ และคำพูดนั้นก็ปิดฉากการพบปะลง ลาพลัสรับเงินค่าสินค้า แล้วออกจากเอโดราโดมาโดยสวัสดิภาพ เอาละทำอย่างไรต่อดี หลังจากพวกลาพลัสจากไป เลออนก็พึมพำขึ้นมา เลือนผมยาวที่รวบไว้หลังต้นคอของเลออน ทอประกายสีทองงดงาม แต่ตรงกันข้ามกับประกายนั้น ดวงตาเรียวยาวกับฉายรอยแห่งความทุกข์ ข้างกายเลออนมีอัศวินที่ยืนตรงไม่ขยับอยู่ ซิลเวอร์ไนท์อัศวินสีเงินอัลลอส คนสนิทซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเลออน จะให้จัดการพวกเมื่อครู่นี้ไหมขอรับ ในเมื่อลิอ่านมาทำให้ท่านเลออนไม่สบายใจ ก็ไม่มีค่าควรให้มีชีวิตอยู่ต่อ หืม เลออนพิจารณาคำพูดของอัลลอส เทียบกับผู้รับผิดชอบคนก่อนอย่างดัมลาด้าแล้ว สามคนเมื่อครู่ไม่ได้มีพิรุธอะไร จนชวนให้นึกสงสัยว่าเป็นพ่อค้าเหมือนกันจริงหรือ เดิมทีเลออนไม่ได้เชื่อใจพวกพ่อค้าตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าก็อยากเลี่ยงการเป็นศัตรูกับองค์กรลับเคลเบลอส เลออนคิดเพียงแค่นั้น แม้ลูกน้องของเลออนจะแทรกซึมอยู่ในสังคมมนุษย์ แม้ลูกน้องของเลออนจะแทรกซึมอยู่ในสังคมมนุษย์ แต่ก็ยังเทียบกับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีฐานที่มั่นในฝั่งตะวันออก และแผ่อิทธิพลไปจนถึงฝั่งตะวันตกไม่ได้ อะไรที่ใช้ได้ก็ควรจะใช้ให้หมด เลออนไต่ตองอย่างเยือกเย็น โดยเฉพาะการตามหาชาวต่างโลก มนุษย์นั้นเหมาะสมกว่าอสูรเพื่อเป็นเป้าหมายของเลออนแล้ว ความร่วมมือของมนุษย์จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ ปล่อยไปเถอะ ที่สำคัญกว่านั้น ปัญหาอยู่ที่ข้อมูลที่พวกมันบอกมา ถ้าหากจักรวรรดิตะวันออกเคลื่อนไหวจริงๆ จะต้องกลายเป็นสงครามโลกของจริงแน่ ไม่รู้หรอกว่า จอมมารคนอื่นจะเคลื่อนไหวกันอย่างไร แต่ถ้าพวกเราต้องถูกลากเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายของโลกน่ะ ไม่เอาด้วยหรอก นั่นสินะขอรับ เอลโดราโดแห่งนี้อาจจะสาดแสงอยู่ได้เพราะความเจิดจรัสของท่านเลออน แต่ที่อื่นๆ คงจะเกิดความวุ่นวายขนาดใหญ่ขึ้นแน่ คงต้องเตรียมการให้พร้อมเสียแล้ว อัลลอสพยักหน้าให้กับคำพูดของเลออน เอลโดราโดที่อยู่ใต้ปกครองของเลออน ตั้งอยู่บนอีกแผ่นดินหนึ่งที่มีทะเลขวางกั้น พื้นที่ใหญ่โตยิ่งกว่าทวีปออสเตรเลียบนผืนโลก และทั้งหมดนั่นก็อยู่ใต้การปกครองของเลออน ใจกลางมีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น คอยปะทุออกมาอยู่ตลอดทั้งปี แต่ทว่าเถ้าภูเขาไฟนั้นก็ถูกพัดไปด้วยสายลมที่ควบคุมไว้ด้วยเวทมนต์ จึงไม่เคยตกลงมายังเมืองหลวงที่สวยงามเลยสักครั้ง รอบๆภูเขาไฟมีเหมืองโลหะจำนวนมาก และถูกนำมาใช้กับโลหะเวททองคำอีกด้วย ด้วยความที่ผลิตทองคำได้มาก เลออนจึงทำการค้าขายกับสังคมมนุษย์อย่างลับๆ เมืองที่มั่งคั่งถึงขีดสุด อาณาจักรที่ได้รับการคุ้มครองจากเวทมนต์ นั่นแหละคือ ดินแดนแห่งทองคำเอลโดราโดที่เลออนเป็นผู้ปกครอง จะยอมให้ประเทศที่รุ่งเรืองแบบนั้น เข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ ชิงชังกันระหว่างมนุษย์ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่อัลลอส แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ก็คงคิดแบบเดียวกัน จะให้กางเวทมนต์ป้องกันสำหรับเวลาฉุกเฉิน และลาดตระเวนให้เข้มงวดขึ้นนะขอรับ อ่า เอาตามนั้นแหละ แต่ว่าไม่ได้ดั่งใจเอาเสียเลยนะ เรื่องอะไรหรือขอรับ สงครามไง ถ้าคนตายมากๆเข้า ก็มีโอกาสที่พวกตัวอันตราย ที่จะยอมให้ลืมตาตื่นขึ้นมาไม่ได้ปรากฏตัว อย่างที่แผ่นดินนี้เอง ถ้าจำไม่ผิดก็มีโจร สีเหลืองแห่งจุดเริ่มต้นหลับไหลอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะกลับมาเกิดใหม่หรอก เลออนนึกเซ็งในใจว่า ช่างเป็นการกระทำที่โง่เขลา ไม่รู้หรอกว่าจักรวรรดิตะวันออกคิดอะไรอยู่ แต่สงครามมันต้องมีความตายพ่วงมาด้วยอยู่แล้ว หากโลหิตหลั่งมากเข้า ก็จะมีอสูรที่ได้อาบสิ่งนั้น แล้วเกิดการกระตุ้น ดีไม่ดี อาจถึงขั้นมีพวกปีศาจร้าย ที่จะกลายเป็นมหันตภัยสำหรับมนุษย์ลืมตาตื่นขึ้นมาก็ได้ เลออนที่มีฐานะพิเศษอย่างอดีตผู้กล้า มองแล้วก็ได้แต่เห็นว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลา ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับเลออนที่เป็นจอมมารอยู่แล้วในตอนนี้ มันก็เป็นแค่ความรู้สึก ถึงจะคิดว่าน่าสงสาร แต่ต่อให้เหล่าคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนเองจะทุกข์ร้อนอย่างไร เขาก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรอยู่แล้ว ที่เลออนกังวล มีเพียงโอกาสอันน้อยนิดที่เด็กหญิงที่ตนตามหา จะไปได้รับบาดเจ็บที่ไหนหรือเปล่าเท่านั้น ไว้ถึงตอนนั้น ค่อยแสดงพลังของพวกเราให้เห็นกันเถอะขอรับ นั่นสินะ ฝากด้วยล่ะ แล้วก็ ส่งคนจากกองอัศวินสีน้ำเงิน ไปประจำการที่ประเทศนั้นสักสองสามคนเถอะขอรับ เลออนพยักหน้าเห็นด้วยกับอันลอส ถึงไม่ต้องออกคำสั่งละเอียด อันลอสก็อ่านใจเลออนแล้วดำเนินการได้เอง ฝากด้วยล่ะ ว่าแล้วเลออนก็หลับตาลงเงียบๆ ณ ท้องพะโลงที่เงียบลงหลังลูกน้องออกไปแล้ว เลออนเปิดดวงตาเรียวยาว แล้วจ้องมองความว่างเปล่า แต่ว่าคุโรเบะโฮเอลงั้นเหรอ คาดหวังเกินไปไม่ดีก็จริง แต่คล้ายกันจนน่าสงสัย ต่อให้เป็นกับดักก็คงมองผ่านไปไม่ได้ ไม่สิ จะเป็นกับดักหรือไม่ก็ไม่เกี่ยว เพราะจอมาเลออนตั้งการตามหาเด็กหญิงไว้เป็นเป้าหมายสูงสุด เด็กหญิง เด็กหญิงที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กของเลออน เป็นคนที่ต้องปกป้อง นามนั้นคือคุโรเอะโอเบล ก็จบลงแล้วนะครับ ปฐมบทของเล่มที่ สิบเอ็ด ความหดหู่ของทองคำ สำหรับวันนี้ผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ